แก้เคล็ดดวงตก ถอนคำสาปแช่ง ล้างสิ่งอัปมงคลทุกอย่าง ด้วยคำกล่าวในการอาบน้ำเกลือ เสริมสิริมงคลในชีวิต รับโชคเข้าบ้าน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อในการอาบน้ำเกลือ ขับไล่สิ่งอัปมงคล ทุกอย่างด้วยคำกล่าวในการอาบน้ำเกลือเพื่อเสริมสิริมงคล ให้กับชีวิต รับโชคเข้าบ้านตลอดปีค่ะ ท่านผู้ฟังคะอาบน้ำเกลือแก้เคล็ด หากท่านเคยได้ยิน การอาบน้ำเกลือแก้ดวงตก จะช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล ล้างอาถรรพ์ ลมเพลมพัด จะมีขั้นตอนแบบโบราณอย่างไร มารับชม รับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้น สามารถขับไล่สิ่งอัปมงคลได้ ในสมัยโบราณ หากไปงานศพมา เมื่อกลับมาถึงบ้านก่อนที่จะเข้าบ้าน จะมีการโรยเกลือไว้ทางเข้าบ้านเสียก่อนจึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน หรือเพียงนำเกลือหนึ่งกำมือปริมาณมากหน่อยมาละลายในน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมน้ำอุ่นอุณหภูมิปกติ เราจะได้เกลือที่เข้มข้นในน้ำอุ่น จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าว มาอาบราดให้ทั่วตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ ห้าถึงสาม นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด และอาบน้ำด้วยสบู่ และสระผมแชมพู สระผมตามปกติ แต่ถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อน เช็ดตัวได้ก็จะยิ่งดี วิธีอาบน้ำเกลือไล่สิ่งไม่ดีทำได้ดังนี้ หนึ่ง เตรียมกะละมังใส่น้ำหนึ่งใบ สอง เกลือ หนึ่งกำมือ ผสมไปในน้ำที่ใส่ในกะละมัง สาม ตั้งนะโมสามจบ พร้อมชื่อจริงนามสกุล วันเดือนปีเกิด และที่อยู่อาศัย สี่ ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น แล้วกล่าวดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่อาศัย วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำการอาบน้ำเกลือ ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ช่วยนำพาล้างสิ่งไม่ดี ออกไปจากตัวข้าพเจ้าทั้งหมด บาปใดที่ข้าพเจ้าเคยทำ กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยก่อ ขอให้เปิดทางให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้ามีแผ่ไปให้ไพศาล ขอให้เลิกจองเวรต่อกัน ขอให้ยกเลิกคำสาปแช่ง คำสาบานทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้น นับตั้งแต่นี้วันนี้เป็นต้นไป ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่เจ็บไม่จน ไม่มีน้ำตาจะทำสิ่งอันใด ก็ประสบผลสำเร็จในทุกด้านด้วยเทอญ สาธุ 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 จากนั้นให้ท่านกลั้นหายใจ ราดน้ำในกะละมังใส่ตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ทำติดต่อกันสามวัน ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จากนั้นก็อาบน้ำปกติ ท่านผู้ฟังคะการอาบน้ำเกลือตามความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าเกลือเป็นสิ่งที่จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปได้ ดังนั้นการอาบน้ำเกลือก็จะเป็นการทำให้สิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตของเรา แต่ในทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย ซึ่งน้ำเกลือมาใช้ในการเกิดประโยชน์ คือการนำเกลือมาช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคลบ้านเรือนใด มีปัญหามากๆ มีแต่เรื่องหรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง รถยนต์มือสอง ด้านการล้างอาถรรพ์ ต้องการล้างอาถรรพ์ไม่ดีเหล่านั้น ก็โดยการนำเอาเกลือเม็ดมามากๆหน่อย ผสมกับเศษสตางค์กี่บาทก็ได้ เมื่อผสมกันแล้วจึงโปรยหว่านให้ทั่วบ้าน หรือทั่วรถยนต์ ทิ้งค้างเอาไว้หนึ่งคืน จึงกวาดให้เกลี้ยง ใส่ในห่อผ้าขาวนำไปไว้วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ค่ะ อย่างไรก็ตามความเชื่อเกี่ยวกับเกลือถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์โชคลาภเข้ามาในบ้านได้ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้อย่างเช่น ถ้าฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ก็วางชามเกลือไว้ในห้องน้ำในครัว ก็ควรมีเกลือติดครัวอยู่เสมอ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่างๆนานาอีกด้วย อย่างเช่น เกลือสามารถยับยั้งการแพร่กระจายของมด คือโดยทั่วไปแล้วมดมักจะอยู่ตามประตูหน้าต่าง และตู้เก็บของ ท่านต้องการกำจัดมันด้วยวิธีธรรมชาติหรือไม่ เกลือคือทางออกของปัญหานี้ โดยให้คุณโรยเกลือจำนวนหนึ่ง ในบริเวณที่มดเข้าไปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือในครัวก็ตาม ขณะเดียวกัน การใช้เกลือจะช่วยคุณลดระดับความอับชื้นในครัวของคุณได้ นอกจากนี้เกลือคือสารขัดธรรมชาติสำหรับเงินทองแดง หรือทองเหลือง สิ่งของทุกๆอย่างที่อยู่ในครัวเรือน จะต้องมีการทำความสะอาดบ้างเป็นครั้งคราว แน่นอนว่าของตกแต่งที่ทำมาจากทองเหลืองทองแดง หรือเงินก็รวมอยู่ในนั้นด้วย หากไม่บำรุงรักษามันให้ดี สิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้นก็จะหลุดลอกออกได้ คุณควรเลือกใช้เกลือเพื่อจะหลีกเลี่ยงปัญหานี้ ทั้งมีประสิทธิภาพและง่ายดาย ส่วนผสมก็คือ เกลือและน้ำแอปเปิลไซเดอร์ เมื่อได้ส่วนผสมแล้วก็นำมาขัดบนพื้นผิวของเครื่องใช้ เพื่อชำระสิ่งสกปรกออกไป นอกจากนี้ เกลือก็คือสารทำความสะอาดธรรมชาติสำหรับบ้านและกระจกรถยนต์ โดยการนำเกลือสองช้อนโต๊ะและน้ำอุ่นหนึ่งแกลลอนมาผสมกัน นำมาใช้ทำความสะอาดและขจัดคราบสกปรกบนกระจกรถยนต์ จากการที่ท่านทำความสะอาดกระจกรถด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะทำให้กระจกดูเป็นธรรมชาติ และสามารถ อยู่คงทนได้นานไปช่วงเวลาหนึ่ง ท่านยังสามารถใช้ส่วนผสมเดียวกันนี้มาทำความสะอาดกระจกบ้านของคุณได้ด้วย นอกจากประโยชน์เหล่านี้แล้วเกลือยังช่วยฟื้นคืนสีให้กับผ้าม่านและพรมของคุณ โดยหากคุณต้องให้พรมและผ้าม่านของคุณดูเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่ เกลือคือส่วนผสมหลักที่ช่วยคุณได้มากเลยค่ะ หลังจากซักเพียงหนึ่งครั้ง คุณจะเห็นผลลัพธ์อันน่ามหัศจรรย์ตามมา นำเสื้อผ้าใส่ลงไปในเกลือเข้มข้น ส่วนผสมนี้จะช่วยให้คนกำจัดได้ แม้แต่รอยด่าง ซึ่งผงซักฟอกก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ท่านผู้ฟังคะทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ของเกลือที่สามารถนำมาใช้ นอกจากความเชื่อว่าขับไล่สิ่งอัปมงคล และช่วยดึงดูดโชคลาภได้แล้ว ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ที่เกลือสามารถทำได้นะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ